อื้อหืออาการนี้น่าจะมีหัวเสียเลยนะครับ โอเคครับ ปุ๊บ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 
ลูกค้ามากับอาการอะไรบ้างครับ
อ่า เครื่องสั่นกระตุก สะดุดครับ เพราะว่า เหมือน รถไม่มีกำลังครับ ช่วงจังหวะออกตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ย
ช่วงเอามาออกตัวคือเหยียบไม่ค่อยออกนะครับ
เหนื่อย เหยียบเหยียบไม่ออกแล้วก็มัน สะดุดครับ มันกระอัก
ครับสวัสดีครับคันนี้ก็เป็นมิตซูบิชิไทรทันจากคลองสามนะครับ อาการเครื่องยนต์สั่นนะสะดุด ตอนนี้เข้าแก๊สแล้วสั่นมากเลย ฟังเสียงท่อนะ อาการนี้น่าจะมีหัวเสียเลยนะครับ โอเคครับ ปุ๊บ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 เลยโอเคเดี๋ยวเราจะถอดหัวฉีดมาเช็คกันนะครับว่ามีหัวเสียหรือเปล่านะ โอเคครับ ครับสวัสดีครับเดี๋ยวเรามาล้างหัวฉีดเป็นของ มิตซูบิชินะครับไททันนะครับคันนี้มากับอาการเครื่องยนต์สะดุดจากคลองสามนะครับคันนี้ เดี๋ยวเรามา test กันดูนะครับว่า หัวฉีดเสียหรือเปล่านะครับ โอเคเริ่มแล้วนะครับ ครับตอนนี้ก็ เริ่มล้างแล้วนะครับหัวฉีดก็ออกดีทุกหัว โอเคเดี๋ยวเราจะล้างกันสองน้ำนะครับสำหรับรอบที่หนึ่ง รอบละหนึ่งร้อยห้าสิบครั้งไปสามร้อยครั้งนะครับเดี๋ยวเรามาดูตอนล้างเสร็จนะครับ
ขอบิน
ครับตอนนี้เป็นการล้างน้ำที่สองแล้วนะครับ น้ำที่สองก็ใสสะอาดดีนะ น้ำที่หนึ่งก็ไม่สกปรกมากนะครับ แค่ดำอย่างเดียวเกษตรกรก็ไม่มีนะครับ น้ำที่สองก็ใสสะอาดนะ เดี๋ยวเราล้างกันอีกสองรอบนะครับสำหรับน้ำที่สอง ล้างกันให้ได้สามร้อยครั้งนะครับเพื่อความสะอาดของหัวฉีดการล้างก็เป็นการล้างระบบฟลัชชิ่งนะครับ ใช้น้ำยาล้างหัวฉีดโดยเฉพาะเข้าไปล้างอ่ะฉีดเข้าไปข้างในหัวฉีดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตอนล้างเสร็จนะครับ ครับสวัสดีครับกั้นนะครับจากคลองสาม เครื่องยนต์สะดุดตอนนี้จากการล้างเราพบว่า หัวฉีดเสียหนึ่งหัวนะครับตอนนี้เราเปลี่ยนแล้วเป็นหัวที่สามนะครับ ตอนนี้เราแก้ไขเรียบร้อย เดี๋ยวเรามาเทสรั่วนะครับ โอ้ฮะ เห็นป่ะมันเตือนแก๊สเห็นป่ะ
ครับผมครับ
เห็นป่ะ โป่งเลยลูกค้าเห็นป่ะ เดี๋ยวเราต้องเปลี่ยนหัวสคริปต์ตัวหนึ่งเห็นป่ะ พุ่งปี๊ดมาเลย
อ๋อ ครับผมนี่เองที่เตือน
โอเค ตอนนี้มันรั่วนะครับเห็นไหมรั่ว
ครับ
นะเห็นไหมครับอาการรั่วนะครับเห็นมันเป็นโป่งขึ้นมาเนี่ย เห็นมันโป่งเดี๋ยวเราจะเปลี่ยนหัวสคริปต์หนึ่งตัวครับ โอเคครับ
ครับสวัสดีครับวันนี้มา test รถนะครับมิตซูบิชิไทรทันนะครับ ลูกค้ามากับอาการอะไรบ้างครับ
เครื่องสั่นกระตุกสะดุดครับ เพราะว่า เหมือน รถไม่มีกำลังครับช่วงจังหวะออกตัวเกียร์หนึ่งเกียร์สองเนี่ย
ช่วงเอามาออกตัวคือเหยียบไม่ค่อยออกนะครับ
เหนื่อย เหยียบเหยียบไม่ออกแล้วก็มัน สะดุดครับมันกระอัก
อืมเหยียบแล้วต้อง รอแป๊บหนึ่งใช่ไหมเรื่องเครื่องถึงจะเริ่มพุ่งเริ่มออกใช่ไหม
ครับผม
ตอนนี้ทำการเปลี่ยนหัวฉีดแล้วอาการอะไรบ้าง
กลับมาปกติแล้วครับ
รอบเหยียบตามเท้าเลยใช่ไหม
ครับผมก็ ขี่รถได้ปกติแล้วครับตอนนี้
โอเคครับก็เดี๋ยววนกลับเข้าบ้านได้เลยครับ ครับสวัสดีครับตอนนี้ทำการแก้ไขเรียบร้อยนะครับมิตซูบิชิไทรทันนะครับ ลูกค้ามากับอาการรอบเดินเบาสั่นนะครับแล้วก็เหยียบไม่ออกตอนนี้ทำการล้างหัวฉีดเรียบร้อยนะครับ เดินทางปลอดภัยครับลูกค้า